วันนี้ครับมาที่ศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์หัตถกรรมทองเหลืองบ้านปะอาวฮะ ก็ ผมเคยมาที่นี่ เมื่อหลายปีก่อนแล้วนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาส มาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาประดิษฐ์ พวกทองเหลือง ที่ ไม่ใช่เฉพาะไว้เพื่อจำหน่ายนะครับแต่ว่า บาง บางชิ้นส่วนเนี่ยนะครับ เขาจะ เอาไป แสดงในภาพยนตร์ ยกตัวอย่างครับอย่างเช่นภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทย พระนเรศวรนะครับเขาจะ มาเอาชุดทองเหลืองที่นี่นะครับ ไปใช้ประกอบฉากครับ คุณแม่สวัสดีครับ ขออนุญาตมาเบิ้งได้แม่ ขออนุญาตมาเบิ้งนะพอดี มาตะโดนหรอละแต่ว่า มาผ่านไม่เยอะเลยบ่อดบ่ได้ดอกบ่เบิ้งอีกข้าวซะดอก
เชิญตามสบายเลยครับ
ข้างในครับเขาจะกำลังเทกำลังเทห้องเหลืองกำลังเกียร์ ล่าง โอ้หลายอย่าง นี่ครับ ไปเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับ เอาไปเบิ้งทางผีน้ำ ด้านนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับแต่ว่า เบิ้งทางผีก่อน ด้านนั้นกับแมนเด้อเออ
อันนี้ก็ละคุ้มหรอกค่ะ
คนละกลุ่มดิแม่ แต่ว่าตะกี้เป็นกลุ่มเดียวกันอันนี้ผม โอ้มีดงาม
อันนี้เมียดเขาฝากไว้ตัวฝาก
อืม
อยู่บ้านนี่ยังสารคาม
อยู่บ้าน อยู่บรบือแม่
อ๋อ
ครับโอ้ สวยสวยสวย นะครับ
สวยงาม
อืมเนี่ย เห็นบ่ เขาเฮ็ดจากทองเหลืองมาแม่ทั้งหมดเลย
แม่นค่ะทองเหลือง อันนี้เขาเป็นทองสำริดนี่ ทองหาวเขาน่ะนะ
โอ้ ข้างในครับกำลังเฮ็ดบุมบัมบัมอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหม่องนึง
จ้าจ้า
ทางก็มี สิพาไปเบิ่ง กรรมวิธีหรือว่าวิธีการเฮ็ดเขาเจ้าก็มีครับทางในนี่
จ้าแม่นเด้อ
มา ไปเบิ่งมาให้เบิ่งมาให้เบิ่งมา
ไว้แล้วแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาจากไหนเนาะ
จำ จำหน้าผมได้บ่
ฮะ
จำผมได้บ่บ่ได้ดอกหลายหลายปีแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ ผมผมเคยผ่าเท้าข้าอยู่
พ่อคือที่ผมเบิ่งอยู่หม้องหัน
เออ มาอีกแล้วเนาะ
อืมมามื้อนี้ก็อยากเห็นคือเก่าล่ะแล้วอดอดบ่ได้ดอกสแวะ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 สนอกแวะเบิ่งก่อนสนอก
นะ ครับครับครับโอ้ขอบพระคุณหลายๆ
โอ้ยอันนี้เฮ็ดหยังนี่พ่อ
อันนี้ฟ้าบกปูน นี่ละนี่
โอ้
มันมันหลวมว่ามันว่าเข้ากันนะผมก็เลยเกลียร์ให้มันเข้ากัน
มันบ่เข้ากันเลยมาเจียออกไหม
แม่น
อืม
ว่าผมจำมันผมจำได้อยู่นี่
เอ้ยกับ ตอนนั้นพ่อถ้าผมเฮ็ดหยังหนอจักอย่างหนึงนี่ล่ะอยู่หั่นน่ะ บ่ได้เบิ่งคลิปเก่าครับบ่ได้เบิ่งคลิปเก่าครับไปเบิ่งนะครับมันมีอยู่คลิปเก่าหลายอย่างอยู่ นะครับ ชุดนี้คืออันนี้คือ เตาสำหรับการหลอมครับ เตาสำหรับการหลอมของที่นี่ฮะ สมัยก่อนผมก็มาครับยังเป็นแบบนี้อยู่ครับ เตามันนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่ อันนั้นคือพร้อมเท นะครับพร้อมเท มาเบิ้ง
นี่แน่
มาเบิ้งอีกอันหนึ่งครับนี่
เราก็เฮ็ดเป็นเรื่องเดี๋ยวนี้
โอ้บ่ธรรมดาครับ กำลังปัดครับ โอ้ โดยใส่เป็นเป็นฝอยลวดได้เนาะ มีฝอยลวด
นี่งานตัวนี้มันก็เป็นประกอบฉากหนังเล่น
เรื่องหยังครับพ่อ
เอ่อ บุพเพสันนิวาสสอง
เนี่ยนะครับ
แมน
เขาสั่งมาเลยเห็นบ่
แมน ตัวนี้
เอาแล้วครับ
ตัวนี้ส่งไปแล้ว
ตัวหนึ่งส่งไปแล้ว
แมน
โอ้ จะเอาไปเข้าอุปกรณ์เป็นเป็นอุปกรณ์สำหรับการ ถ่าย ถ่ายละครนะครับเรื่องบุพเพสันนิวาส
ละคร
ภาคสองนะครับ โอ้งามงามงาม
นี่ครับนี่ผมก็ส่งไปเพิ่น
ใช้เบิ่งขวา
นี่เพิ่นได้รับแล้วเพิ่นโทรมาบอกเลย นี่
โอ้อันนี้ชุดชุดหนึ่งว่าครับที่ส่งไป
เขาเอิ่นเขาเอิ่นนี่หยังหึ ลาคะนี่หยังดอก
อืมพ่อขออย่าถามว่า
ได้ครับตามสบายเลยเพิ่นให้ลงเพิ่นให้ลงได้เพิ่นอนุญาต
ชุดนี้ชุดชุดนี้จักบาท
โอ้ตัวนี้บ่
แม่น
ผมขอเพิ่นว่าหมื่นห้า
หมื่นหาป่ะพ่อ
แม่น
ตัวเมื่อกี้ที่ผมถ่ายได้พอตัวนั้นดิ
ตัวนั้นก็ราคาแบบเดียวกัน
โอ้
เพราะว่างานเขาไม่เคยจับมันนะไม่เคยเห็นมันนะ
อืม
นี่ดิผมถ่ายวีอัดวิดีโออยู่
อืมมันเขาส่งไปกรุงเทพนะพ่อเนาะ
แมนแมน
อืมไปเขาฉากครับ
นี่นะครับนี่เนี่ยถ่ายมันผมถ่ายถ่ายหลบดาดเลย
โอ้โอ้งามงามงาม
โอ้ยถือว่าเทศได้เนาะ
อือหือครับดูดู อุปกรณ์ชุดนี้ครับ ป๊าดชุดเดียวนี้
มันจะมีอยู่สามเซตนี่เซตหนึ่งผมกำลังผลิตอยู่
เซตหนึ่งกำลังเฮ็ดอยู่นี่มาพ่อ
แม่นี่แหละนี่ก็แม่นี่
นี่ก็แม่นติ
มันยังบ่ได้ขัดนี่
อ๋อมันนี่ครับ
ตัวนี้เป็นตะเกียงบิลาดีนบ่นะ ตะเกียงบิลาดีน
โอ้ตัวนี้นะครับ
แต่ว่ามันบ่ได้ขัดมัน
มันนี่คัดออกมา
ขัดเงาแบบนั่นแหละ
อืมครับผม โอ้เป็นบุญตาผมอยู่แล้ว อืม เขาเจ้าเฮ็ดหงส์เฮ็ดหงส์ก้อนหนึ่งตัวมาใส่ด้วนเพิ่นว่า
แม่นเพิ่นเอา
ตัวนี้เห็นตัวนี้เห็นบ่ครับนี่หงส์นี่
นี่แหละเพิ่นสิใส่พร้อมกันกับตัวแต่ตัวเพิ่นเอาไปก่อ้น
โอ อ๋อ
ตัวนี้แต่งให้เพิ่นก็สิส่งนำกลไป
อาโถ่ เป็นบุญตาครับพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวมาเห็น อุปกรณ์ในการใช้ประกอบฉาก ภาพยนตร์หรือว่าละครพ่อ
นี่เดี๋ยวเพิ่นส่งมาเพิ่นบอกว่า ไอ้รูปรูปลงสื่อได้นะครับส่วนรูป
อ๋อ
ส่วนรูปงานปลายปีหน้าจะได้ดู
อ๋อ
หมายถึงว่า
ปลายปีหน้าจั่งสิได้เบิ่ง
แม่น
อ๋อ
ปลายปีหน้าจังสิได้ออก ตัวออกสื่อได้
อืมครับ ตัวรูปงานนี่พี่น้องได้ที่ว่าพี่น้องได้เห็นก้อนหมู่แล้วล่ะครับ คุณนายเรากำลังขัดครับอันนี้เป็นรูปหงส์นะครับ
เดี๋ยวเราสองตัวนั้นก่อนที่
โอ
ใช่ไม่แพง
้
ตัวมันสมบูรณ์แล้วมันเรื่อง
งามแฮง
เออครับเลยละ
งามแฮงงามแฮง
เราเอาทั้งสองตัว
อืม
ครับแล้วจั่งสิเก็บรายละเอียดนะเพราะว่า
คัดแล้วเก็บรายละเอียดสิมาพ่อ
แม่นเพราะว่าหม้องใดมันบ่งามเราจั่งสิแต่งไป
เดี๋ยวมีของมันยังมันเนี่ย
อืมครับ
แนวแนวกล่องทายของ
นี่ตัวนึงอยู่ในนี่
ครับ
นี่นี่นี่
โอ้ตัวนี้นี่ติพ่อ
นี่ละอันแนวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเห็นบ่
แม่นตัวนี้เดี๋ยวไป ล้อมบาด
ล้อมก่อน
ครับ
ล้อมตัวนี้เด้ตินี่
ครับ
ไปเบิ่งครับพ่อผมเบิ่ง โดนบ่พ่อล้อมโดนบ่
โว้ยมันนี่ว่าเฮ็ด
มื้อนี้มาเฮ็ดอืมแต่ว่าสิเอาไปแค่นี้ก่อน
นะครับ จะไปตากแดด
อีกตัวหนึ่งอยู่ในนี่
ครับตัวนี้อยู่ใน้นี้แต่แนวเดียวกัน
โอ ตัวเดียวกันเห็นบ่ครับ
ครับ
โอ้ เอาไปตากแดดแล้วเพิ่นสิเผาครับมื้ออื่น นะครับ เอาเดี๋ยวพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งอีกทางหนึ่งนะครับ ด้านนี้ครับด้านนี้ด้านนี้มามามา และนี่ก็คืออีกชิ้นงานหนึ่งครับที่ ทางกลุ่มนะครับเพิ่นได้ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ อืมนี่เห็นไหมครับ ทางนี้เขาจะเอาอย่างเนาะทางนี้เนาะ
อืม
โอ้
ก็สี่ห้องแค่เราสี่สิบห้าสิบ
อืม
ห้าสิบ
อืม
อืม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 
เป็นเป็นเบ้าเป็นเบ้า
นี่แหละนี่แหละเบานี่ขั้นตอนอืม
เบามัน อืม
มันว่าเอาเอาขี้เผิงเฮ็ดพื้นหุ่นแล้วเวลาเทท้องลงไปมันก็
เออ ละลายขี้เผิ้ง
แม่น
เขาเห็นเนี่ยเหรอเขาก็ติดร่วมกัน ติดร่วมกันเบาละสามสิบื
อ ม
สี่สิบสามสิบหน่วย
ครับพ่อ
บาทเขาก็ห่อดิน ก็ดีแค่นี้บาทต้องไปเผาขี้เพิงซุ่มออกไป
ผู้เฒ่าฝีมือเด้มันธรรมดาเด้
สุดยอด
เท่
คนเฮ็ดได้
สุดยอด
ว่าประสบการณ์
ยอมรับเลย
ทองเหลืองก็
สามสามสิบสี่สิบปีอย่างต่ำ
โอ
รุ่นนี้เกิดมาก็เห็นแล้วแหม
้
<laughs> เกิดมาเห็นแล้วรุ่น
อืมอีหลี
เกิดมาเห็นแล้ว
เกิดมาเห็นเฮ็ดเลยมั้ง
ว้ายนะครับ
น่าจะมากก็เป็นเด็กหน่อยจำความแบบเห็นมันเห็นแต่โอ้
ชุด ชุดหงส์เมื่อกี้เนี่ยเขาจะเอาเขา เป็นนั่นละครใน อิหยังก็ บุพเพสันนิวาสสอง
นั่นบ่
ครับเขาสั่งมาสองตัวผมกำลังเฮ็ดอยู่
อืม
สอง สั่งอันอันตัวหนึ่งเอาไปแล้ว แต่ว่าคนละคนละอันกันแต่ว่าหงส์สองตัวกำลังสั่ง
เด็ก
โอ้
ก็กี่เลยไม่ละ ยี่สิบห้าตังค์ สามสิบตังค์ก็สมัยผมเป็นยังเป็นเบ้าสักหน่อย
อืมมาปั่นมันเฮ็ดนั่น
ครับ
ที่กี่หลายอยู่อัน
พอเฮ็ดพอเฮ็ดโดนไปนี่ถามก่อนพอ
โอ้ยโดนอะไรแต่
เอาอังซี่นี่เท่าใดนี่เอานี่นี่นี่ห้าสิบสองเฮ้ยเบิ่งแล้วมัน
เกิดมาก็เห็นแล้ว
แม่น
โอ้ยเนาะ
พ่อพานเมื่อบัดน้องสร้างนี่แม่เฮียนปู่ทองนี่มีแต่ผู้เฒ่ารุ่นนี้เด้
เกิดเกิดมามันเหมือนตาเบาได้ก็จื้อได้ก็จะเป็นเฮ็ด
อืม
บันปลา
อืม
เด็กตัว
เอาขึ้นซื้อนี่คือเรื่องทองเหลืองผู้เฒ่าคน
เนี่ย
อืมครับ
เฮ็ดหลายแนวนี่บ่มันแต่บักหิ่งบักกระดิ่ง
ทุกเพียงมันสูงขึ้น
อืม
โปง
สูงขึ้น
อืม
เขาเทบาดดินเขาก็ถูกเลย
อืม
สูงขึ้นนั่นพื้นเก่ามันก็
อืม
ครับ
ขึ้นแล้ว
โอ้โฮ
ก็จะ เป็นเล็กหน่อยพ่อแม่พ่อก็สุขานได้แหละ
อืม
ครับ
ก็ซ้ำบ้านตีเฮาบ้านเฮาตีข้องนั่นล่ะเฮาไป
อืม
เดินเดิน
เออไปถาม
ใส่
แม่นแม่นบ่เป็นหยัง
นวด
อืม
ใส่บอกปูนใส่หยังละเพิ่นแน่
ดังดีดัง
เป็นก็ว่าแอบหมากสมัยเก่า
แอบหมากโบราณ
โบราณ
เออแบบ
แต่ว่าสมัยแต่กี้มันเป็นไม้เราเอาไม้เฮ็ด
ไม่เออสี่เหลี่ยมเป็น
บ่คนมีศรัทธา
ครับ
สี่เหลี่ยม
เฮ็ดไปถวายนะ
บัดนี้
อันนี้ อันนี้เพิ่นเอา
เลยมาเฮ็ดเป็นเหล็กเป็นทองเหลือง
เออเป็นทองเหลือง
โอ
ก็มีลวด้ลายมี
เฮ้ยนนนน
มี
ครับ
ลูกลูกจิ้งนิ้วก็เพิ่นเพิ่นรออยู่อยู่คนอยู่หมองที่บุญเข้าไปเบิ่งไป
ตัวใดตัว
ละข้างท้องเหลือง
ระฆังทองเหลือง ที่ สิบห้านิ้วยี่สิบนิ้วหลายครับ
เออลาเพียงเพียงมันน่ะบ่มันบ่ม่วนเหรอเลยบ่เอาเอา
ครับ อืม
บ่คือเฮารอคือสิ
หลายอยู่
นี่ได้สามอันนี่ก็
แม่น
อยู่นี่เพิ่น
ก็เป็น
อันนี้ก็แม่นบ่ครับ
บอกว่าสี่นิ้วได้ยิน
นี่สามหน่วยเป็นของทองเหลือง
จังว่า
อืม
จักเอารอรออีหลีรอหน่วยละเท่าไหร่เอา
ต่างหาก
โอ้ยราคาอยู่กับเจ้าภาพเนาะ
ปกติ บ่บ่บ่อันเฮ็ดได้เฮ็ดได้ปกติกันเพิ่นเฮ็ดจังนี้
อืม
อ่าอ่านี่ศรัทธา
อันไหนอันไหนมันเป็นโป่งเนี่ย
มันเป็นโป่งติ
บอกราคามันคนละส่งราคาก็คือปลามันสิเบะแหววมันสินะส่งมันสิ
เออเออเออ
อันนี้เป็นโป่งแบบครูบาทางตะกี้
อืม
โอ้คือโปรใหม่
น่ะ
ครับ
เฮาน่ะ
แม่น
อืม
นี่ผมจะเฮ็ดไปพูนวัดป่าโพธิญาณเขียนสิรินธร
อืม
เพิ่นเอาไปแล้วละสี่หน่วยน่ะเพิ่นจะได้อีกเพิ่นสิเอาไปขึ้น
อืม
อืมถึงแล้วจ้ะ
เจดีย์ไอ้เพิ่น เป็นจีดีใหญ่เพิ่นบาน
จักบาทพ่อถามได้บ่
หลักแสนพุ่นแล้วมันเป็นสำริดเบิดแม่น
หลักแสนแม่นบ่ครับทองสำริดแม่นบ่
แม่นสำริด
โอ้โห
ต้อง
แต่ว่าทองเหลืองมันก็ว่าแพง
ต้องเหลืองต้องสำริด
อืม
ต้องสำริดต้องหาวบานเฮา
อืม เอาไปเบิ่งข้าวครับมา
อันนี้อันนี้เดี๋ยวจะเอาสิเท่บ่
บ่แล้วตัวนี้
เรือ
เท่แล้วไป
เฮ็ดพิมพ์ซื่อๆ
เดี๋ยวโอ้พิมพ์ดิ
เฮ็ดพิมพ์ดินมาที่มากึง
ไว้ อีกเดือนหนึงมันสิได้กึ่งมันกึ่งลูกแบแล้วก็ยังเอาขี้เผือง
กึงแล้วก็
โอ
ใส่
้
โอ
บ่ทัน้ได้ใส่ขี้เผืองได้นี่
เห็นแต่ปั่นบักหิงไปเบิ่งน้ำพอยแอดได้เยอะเลย
อืม
แอดเด้อ
แอดไม่ใช่บุญนี่ล่ะ
โอ้เอ้าเออคือ
ลูกชายเขายังเขียน
เอ้าแม่นบ่เจ้า
แหม่ ลูกชายกูลูกชายกกเพิ่นลูกชายใหญ่เพิ่นละ
หน้าตา หน้าตาก็ไปทางนั้นอยู่
อืมลูกชายพ่อใหญ่เขียน
แล้ว ไปลำไปรวยอยู่กรุงเทพ
อืม
อืม
สาธุ
นี่ล่ะ
ไปตกอยู่สาร
อื
เป็นหูป
คาม
ม
มัน
อันอันนี้ว่าเพื่อนละข้างน่ะ
อืม
แขนมัน
มันอยู่กับอยู่กับเจ้าภาพเลย
เออ
อยู่กับเจ้าภาพ
ก็ดิ
ให้ว่าราคาประมาณพะนั้นนี่คันเฮ็ดได้ก็เฮ็ดให้กัน
แม่น
แม่น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่สิว่าเอา
อาจากได้นี่ไง อันราคาสูงก็ได้นี่ไงราคา
อืม
อืม
ต่ำก็ได้น้อยลง
นี่ แม่นอีหลีให้ให้มารอจังซี่ดีกว่า
ครับ อืมอืมอืม
ดีกว่าราคาของงาน
โอ้เฮ็ดหลายแล้วได้เจ้านาย
อืม
เฮ็ดอยู่เรื่อยปีแล้วสองปีก่อนนี่ได้สามสี่หน่วยห้าหน่วย
อืม
ไปวัดป่าโพธิญาณอยู่เขื่อนสิรินธรหลังเขื่อนน่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ของหลวงวัดหลวงปู่สา
อืมอืม
สาขา
อืม
แต่บ่ดังเขาที่กิโลเดี๋ยวบ่ให้เมื่อดอก
อืม เชื่ออีดอกเพราะว่าเพราะว่าเฮ็ดเอง
โอ
อันนี้มั่ว้นี่มันบ่ดังเขาจะเฮ็ด
อืม แม่นแม่นมันเป็นงานมัน
ดังเพลง
มันเออ
อืม
เพลง
มันราคา
ครับ
มันราคา